สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูหนึ่งนะคะ ในคลิปที่2แล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะครูหนึ่งขออนุญาตถอดแมสนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากเด็กๆนะคะ ได้ชมคลิปแรกไปแล้ว เกี่ยวกับขั้นตอนการล้างมือ เด็กๆได้นำไปปฏิบัติบ้างไหมคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ ล้างเจลแอลกอฮอล์และสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะคะ ในวันนี้นะคะครูหนึ่งก็มี เนื้อหาการเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้เรื่องคนดีของสังคมนะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ อาชีพและการแต่งกายนะคะ วันนี้ครูหนึ่งก็ยกตัวอย่างอาชีพ 4 อาชีพนะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอาชีพที่1นะคะ อาชีพของคุณครู คุณครูนะจะแต่งกายด้วยชุดสุภาพเรียบร้อยนะคะ ต่อไปคุณหมอก็จะแต่งกายด้วยชุดกราวสีขาวนะคะ ต่อไปอาชีพที่3นะคะ อาชีพของตำรวจคุณตำรวจก็จะแต่งกายด้วยชุดสีกากีนะคะ ต่อไปอาชีพสุดท้ายอาชีพที่4นะคะ อาชีพทหารนะคะ ก็จะแต่งกายด้วยชุดสีเขียวลายพรางแบบนี้นะคะ เป็นยังไงคะเด็กๆ วันนี้คุณหนึ่งขอยกตัวอย่าง4อาชีพนะคะ แล้วก่อนจบคลิปนี้นะคะคุณหนึ่งก็เชื่อว่าเด็กๆนะคะ มีความใฝ่ฝันนะคะ มีความใฝ่ฝันว่าโตขึ้นเนี่ยเด็กๆอยากจะทำอาชีพอะไร อยากจะเป็นอะไรนะคะ เด็กๆอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ แล้วก็ส่งคลิปมาให้คุณครูแล้วก็เพื่อนๆได้ชมด้วยนะคะ แล้วเราไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะเด็กๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ